ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Garena Moonlight Blade กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดสุ่ม costume สุดพิเศษ เราก็จะมาตามหา costume สุด rare ระดับเทพกันนะครับ มาลองดูกันว่าผมจะได้รับไหม ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ni no Kuni Cross Worlds Seven Knights ทู Ragnarok X Next Generation Genshin Impact Summoner War และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่าเกมไหนสามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ในตู้ costume พิเศษนี้เขาก็จะมี costume มัจฉาสมุทรเป็น costume พื้นฟ้า ชุดของผู้ชายจะเป็นแบบนี้นะครับ ของผู้หญิงก็จะน่ารักมากๆ แต่ผู้ชายก็จะเท่อีกแบบเนาะเขาก็จะมีทั้งในส่วนหัว ชุดแล้วก็รองเท้านะครับ ส่วน costume ถัดมา หมาป่าคลามทรงผมอย่างเฟี้ยวเท่จัดๆเลยนะครับ มีแขนเป็นเกราะด้วยนะ แล้วก็มีมีดสองเล่ม costume ระดับ supreme กรอบสีทอง เกราะนักรบจะเฟี้ยวเกินไปแล้ว เท่จัดจัดอีก costume หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นนักรบระบำ มีรอยสักเต็มตัวเลยนะ คือถ้าเราได้มาเนี่ยเราก็จะได้รับท่า exclusive ล้ำสง่าด้วย ส่วนวิดีโอนะครับ ครั้งนี้เดี๋ยวขอดูหน่อย อ่าเขาก็จะมีชุดเซตต่างๆ อยู่ในวิดีโอม้วนนี้นะครับ สามารถมารับชมกันได้ อันนี้ก็จะเป็นชุดเซตหมาป่าคาม costume นักรบนะฮะของตัวละครผู้หญิงนะครับ โอ้ย และนี่อย่างก็สมุไรเลยนะ อันนี้ของตัวละครผู้ชายนะครับ ส่วนท่าทาง นี่ครับ ท่าทางสุดแล แล้วก็ชุด costume อันแรกนะครับที่เราดู อันนี้ท่ารำเหรอ อืม ขนาดนั้นเลยนะ แล้วก็ยังมีพวกประดับหน้าด้วยที่ปิดตา ประดับหน้าครับ ประดับหลังก็มี งั้นเดี๋ยวเราต้องดูตรงนี้นะครับ นี่ ทรงผม supreme แล้วก็หูหมาป่า หูแมวหรือเปล่า ส่วนอันนี้ก็เป็นแว่นตา เครื่องประดับหน้า ผีเสื้อครับตรงนี้ ที่เราจะเปลี่ยนเอามาบิน เครื่องประดับหลังพิน ตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของหางว่าเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ มันไม่ขึ้นครับผม มันไม่ขึ้น ตรงนี้ก็ไม่ขึ้น อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ดูภาพปิดตาแล้วกันนะฮะ นี่มีแยกสีด้วยนะ และในการเปิดแบบนี้เขาก็ยังมีของรางวัลสุดเกลือให้เราได้ลุ้นอีกด้วย หีบบุพเพสันนิวาสดวงเกลือจะจัดได้รับหนึ่งกล่อง ดวงเกลือไม่จัดได้รับสองกล่อง ถ้าดวงอย่างดีก็จะได้รับห้ากล่อง แล้วก็จะเป็นพวกป้าย costume หนึ่งป้ายสองป้ายห้าป้าย แล้วก็จะมีเหรียญเงิน ซึ่งก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับเขาก็ยังมีการันตีจับรางวัลครบ สามสิบ ครั้งการันตีชิ้นส่วน costume ประจำซีซั่นหรือ costume ล้ำค่าก็มีโอกาสที่เราจะได้รับ ส่วนโอกาสที่เราจะได้รับ costume ล้ำค่าเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์ จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ costume ประจำซีซั่นจะอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอื่นๆจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมี item อื่นๆ นี่ก็คืออัตราการได้รับนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับก็ยังมีรางวัลสะสมเปิด costume ครบตามจำนวนครั้งจะได้รับของรางวัลตามนี้และของรางวัลเฉพาะสามารถได้รับป้าย costume อีกต่างหากนะครับร้านค้าป้ายที่เราสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับก็จะเป็น costume สุด rare อีกเจ้ารัตติกาลสามวันแสงบุปผาป้าย costume ขั้นสามก็มีอ่ะเนี่ยมีเรือนอัศจรรย์ด้วยอะไรจะเยอะขนาดนั้นฉะนั้นต้องเปิดไปเลยครับสิบครั้งผมว่าก็มาแล้วนะกดไปก่อนฮะสิบครั้งเฮ้ยนิ่ง เอาแล้วได้นี้มานะครับเพิงนภาแล้วก็จะมีเขี้ยวอสรพิษ costume อสำนักเด้งมาทีแบบตกใจเลย <laughs> เพิงบุปผาก็ได้มานะผ้าคาดสีแดงก็ได้รับมาอีกหนึ่งชิ้นด้วยกันนะครับถ้าเราได้รับแล้วมันจะขึ้นติ๊กถูกติ๊กถูกแบบนี้ไม่รู้เวลานั้นเราจะเปิดได้ซ้ำหรือเปล่าซึ่งตัว costume เนี่ยถ้าเราเปิดหนึ่งครั้งจะอยู่ที่หกสิบตัวทองนะครับหกสิบตัวทองถ้าเราเปิดสิบครั้งก็จะอยู่ที่หกร้อยฉะนั้นเปิดอีกสิบครั้งนะครับจัดไปเฮ้ยเกาะนักรบล่างนี่เราได้ส่วนขาเหรอไม่นะได้ส่วนขาผมนึกว่าได้มาครบชุดเซ็ตอันนี้เราก็ต้องหาอีกสินะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าต้องมีถึงสามชิ้นนี่เพิ่งได้ขามาชิ้นหนึ่ง <laughs> โอ้เกินเราก็คิดว่าจะได้ทั้งชุดเซ็ตแต่นี้ได้แค่ขาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถ้าเราเปิดได้สีทองเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่าการันตีก็จะถูก reset ให้เราไปเปิดเก็บสะสมแต้มใหม่นะครับเรียกได้ว่าก็โดดเดือดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแบบนี้ต้องเปิดต่อจับรางวัลไปเลยอีกสิบครั้งอือเฮ้ยได้ชุดมัจฉาสมุทรส่วนบนแต่เป็นพื้นฟ้าได้รับมาแล้วมัจฉาส่วนบนตรงนี้จะถามว่าเท่ไหมมันก็เท่แหละส่วนบนนี้ก็คงตีเป็นประจำซีซั่นเพราะมันถูก reset เหมือนกันนะครับเราเปิดไปสิบครั้งแต่ตอนนี้เก็บค่าไปหกฉะนั้นเปิดไปอีกสิบครั้งจัดมา รอบนี้ได้เป็นใบเงินกับผีเสื้อระบำสีฟ้านะครับส่วนถ้า costume ที่เราได้ซ้ำเนี่ยจะได้รับเป็นป้าย costume แทนกดไปอีกสิบครั้งสีทองมาอีกแล้วครับส่วนไหนส่วนหูหิมะมายาแล้วก็มีพินปลาคาร์ฟคือผมอยากได้ชุดนักรบตรงเนี้ยมันจะเท่มากเลยนะถ้าใส่ชุดนักรบฉะนั้นต้องกดอีกครั้งหนึ่งจัดมาไม่มีสีทองเลยครับได้ของซ้ำเปลี่ยนเป็นป้ายไปซะกับของแล้วกดไปอีกสิบครั้งเออยังช้ำ costume อันล่างนี้จะได้ครบแล้วนะครับขาดอีกแค่ไม่กี่อันเท่านั้นแต่อันบนเนี่ยเพิ่งออกมาสองชิ้นเท่านั้นเองกดไปอีกสิบครั้งส่วนหัวนะครับมัจฉามีอีกไหมมีแค่ส่วนหัวผมว่าก็คงต้องได้ชุด <laughs> เพื่อที่เราจะได้ท่าทาง Exclusive เรียกปลาคาร์ฟนะครับคือต้องได้ครบชุดเซตอะดูทรงแล้วนะครับงั้นถ้าเรียกปลาคาร์ฟจะไม่มางั้นขอให้ได้เท้าแล้วกันนะครับจงมาลงเท้า เออมัจฉาส่วนล่างนะครับได้มาแล้วท่าเรียนรู้ได้ส่วนขาของหมาป่าครามด้วยนะการใช้งานท่าทางเรียกปลาคาร์ฟนะฮะจะอยู่ตรงนี้นะกดเข้ามาที่ท่าทางแล้วก็กดเรียกปลาคาร์ฟนะครับคือการใช้อ่ะเราต้องดูพื้นที่ด้วยถ้าพื้นที่เรียบไม่พอเนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้เดี๋ยวผมลองตรงนี้ก่อนได้ไหม อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ความทรงจำ จืบ เรียกปลาคาร์ฟ ครับผม นะ <laughs> นั่งดิดพินเฉยดูเอากับเขาสิถ้าจะขนาดนี้ก็นะฮึบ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  จึงจึง จึง ดีดไปให้มันได้อย่างนี้ครับท่าเรียกปลาคาร์ฟ <laughs> โอ้แล้วมีท่าอย่างเยอะชุด costume ที่เราได้มายังไม่ได้ใส่เลยนะครับเข้าเสื้อผ้าก่อน แล้วก็ใส่ costume อันนี้เป็นชุดเซตนะครับที่เราเลือกใส่แต่ถ้าเราใส่เป็นชิ้นๆเนี่ยเราก็มากดเลือกตรงนี้เผื่อเราอยากจะได้ทรงอื่นเนี่ย มีท่อนบนท่อนล่างนะฮะท่อนขาตรงเนี้ย ยังมีเลยนะครับอาวุธเราไม่ได้เนาะเพราะยังไม่มีแล้วก็ใส่หูไปนะครับ เอฟเฟกต์ใส่เป็นผีเสื้อ พาหนะใช้เป็นแบบนี้ส่วนอายไลเนอร์และดวงตาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยปรับเปลี่ยนนะครับแต่จริงๆผมก็อยากได้ผมสีขาวตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเท่มากชุดมัจฉาเราครบแล้วแต่ชุดอื่นๆเราไม่ได้ซีสักเท่าไหร่งั้นเดี๋ยวเราจะเปิดอีกสักสามสิบครั้งละกันนะครับเผื่อลองดูจะได้ของล้ำค่าส่วนอื่นๆไหมเนาะ จัดไปนะครับซื้ออัตโนมัติสิบครั้ง รอบนี้ ได้เป็นหัวหมาป่ากับแว่นสีทองนะครับ ก็มาอยู่ นี่เราจะเก็บคอลเลคชันให้ครบเลยสินะตาแค่ผ้าปิดตาสีขาวกับหลังสีดำตรงนี้เท่านั้นเองกดไปอีกสิบครั้งเฮ้ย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  นี่หลังสีดำมาแล้วครับเปิดไปอีกสิบครั้ง แฟชั่นส่วนล่างอะมาเยอะอยู่ <laughs> แต่ส่วนบนเนี่ยต้องรอบนี้แหละครับรอบการันตี บึง เฮือ ชุดเซ็ตหมาป่าตอนนี้หมาป่าก็ได้ครบชุดเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่ ดันได้ของเท่ผมว่าก็ต้องเปิดอีกฮะเอาอีกสักหน่อยปะ ผ้าคาดเทานะครับเรียบร้อยคือครบแล้วตอนนี้ costume ส่วนล่างนี่แหละครับเกมแฟชั่น <laughs> แฟชั่นต้องมาก่อนก็ต้องลุ้นรอบการันตีกดไป หมาป่าส่วนล่างนะครับอ๋อได้ซ้ำได้ได้ซ้ำได้อย่างนี้เราก็ต้องพักไว้ก่อนดูจากทรงแล้วชุดเซตสุดท้ายเนี่ยน่าจะได้ยากแบบจัดๆเลยนะครับเพราะจากที่เปิดไปตอนนี้ป้าย costume ขั้นหนึ่งได้มาสองร้อยสี่สิบกว่าใบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแลกใหม่สวรรค์ให้หมดเลยแต่เดี๋ยวค่อยแลกครับมารับของรางวัลก่อนดีกว่าตรงนี้ ได้เงิน มีนอกเหนือจากเงินไหมเอ้ยมีตัววีรชน ส่วนการเปิดทั้งหมดใน part นี้นะครับเราเปิดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยน่าจะหกสิบเอ็ดครั้งเพราะก่อนหน้านี้มีเปิดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับแต่ของรางวัลเราสามารถบรรลุได้เนี่ยเปิดห้าร้อยครั้งก็จะได้รับป้าย costume ขั้นสาม หนึ่งอันถ้าเปิด หนึ่งพันห้าร้อย ครั้งจะได้รับป้าย costume ขั้นสามอีกหนึ่งอันสูงสุดของรางวัลเนี่ยก็จะอยู่ที่การเปิด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ครั้งเราก็จะได้รับเป็นตัวขั้นสามนะครับน่าจะหนึ่งอันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวฟ้าอีก สามหมื่นห้าพัน ถ้าเปิด หนึ่งหมื่น ครั้งตัวฟ้าก็จะได้รับ สามหมื่น ป้ายขั้นสาม หนึ่งนะครับป้ายได้หนึ่งเองเหรออ๋ออันนี้ได้สามนะครับบางอันมันได้สามป้ายด้วยนะซึ่งถ้าป้ายแลก costume สามารถไปแลกของในร้านค้าขั้นสามเพื่อที่เราจะได้รับ costume สุด rare จากตรงนี้ได้โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับพาเพื่อนๆมาเปิดสุ่มหา costume สุดพิเศษ costume ระดับ supreme เนี่ยเรียกได้ว่าตึงมือเหมือนกันได้เท้ามาแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นแต่อย่างน้อยเราก็ได้มัจฉากับหมาป่าคามการที่ได้มัจฉาก็ได้รับท่าทางสุดเท่ แล้วก็ยังมีของอื่นๆอีกมากมายนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบเกมนี้ Garena Moonlight Blade สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่าง description เลยนะครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ